สวัสดีครับกลับมาพบกับผมนัทปิ่นโตในเกม PERCEPTION ครับ เราจบเรื่องราวของเบ็ตตี้ไปแล้วนะครับ สรุปว่าเธอเนี่ย เสียชีวิตอยู่ที่นี่ครับ ในห้องน้ำแห่งนี้ของบ้าน หลังจากที่ถูกบ้านหลังนี้ หลอกให้เธอสับสนว่าสามีกำลังจะเป็นอันตราย ทั้งๆที่สามีเนี่ย จริงๆแล้วกำลังเดินทางกลับบ้านนะครับ มาดูว่าเรื่องราวจะเป็นไงต่อครับ เราจะเข้าสู่ chapter สามเลยหรือเปล่า ออกมาเนี่ยเป็นบ้านแต่ดูเหมือนสภาพบ้านจะเปลี่ยนไปเป็นพวกโรงงานเครื่องจักร หรือยังไงครับ ลองดูกัน อุ้ยเช็ด
So I'm guessing this is a different time.
ดูเหมือนว่านี่จะเป็นช่วงเวลาที่ต่างไปแล้วสินะ
Again. Damn it. I didn't enter any phone booths or police boxes.
Chapter สาม Apple นะครับ ทำไมฉันไม่โทรหาตำรวจนะเนี่ย อุ้ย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 เดี๋ยวนะ ดูเหมือนจะมี อุปกรณ์แบบเหมือนทดลองวิทยาศาสตร์แล้วมีไฟฟ้าตรงนี้ครับ แคสซี่บอกว่าทำไมฉันไม่หาตู้โทรศัพท์แล้วโทรหาตำรวจนะ นั่นสิ เราเข้าประตูบานนี้ไม่ได้ครับ ปุ่ม control บอกให้ไปตรงนู้นเลยฮะ เดี๋ยวนะ แถวนี้เหมือนแบบ แปลว่าบ้านหลังนี้นี่ตกทอดมาหลายรุ่นมากนะครับ แล้วก็มีเรื่องราวมากมายเหลือเกิน นี่ใช่โทรศัพท์ป่ะ อะไรอ่ะ
October twenty-eighth, eighteen ninety-two.
บอช ยี่สิบแปดตุลาหนึ่งแปดเก้าสองครับ
Everything is finally unpacked and settled.
ในที่สุดเราก็แกะ ของทุกอย่างเสร็จแล้ว
I couldn't be more pleased with this estate. The shape of bay offers excellent privacy, and the bracing salt air invigorates the lungs.
ฉันรู้สึก ปลื้มใจกับบ้านหลังนี้มาก ทุกอย่างดูดีไปหมด
I can finally tend to my life's work in seclusion.
ได้กลิ่นทะเลด้วยนะฮะ ที่นี่ติดทะเล วิวสวยมาก ในที่สุดฉันก็สามารถใช้ชีวิตในการ
Beginning with Prototype one
ทำงานได้อย่างเต็มที่แล้ว
of autonomous locomotion. Heinrich Oswin Bosch.
นี่คือคนบันทึกครับ ชื่อว่าเฮนริก ออสวิน บอช เขาบอกว่าเขากำลังจะทำการทดลองกับอุปกรณ์อะไรบางอย่างนะครับ แปลว่าคนนี้อาจจะเป็นนักวิทยาศาสตร์หรือเปล่า ย้ายเข้ามาอยู่ในบ้านหลังนี้เหมือนกัน ก่อนหน้านั้นมันหนึ่งเก้าสี่ หนึ่งเก้าสี่ศูนย์ ถูกป่ะ เรื่องราวของเบ็ตตี้ อุ้ยเฮีย อะไรวะ อะไรอะ เมื่อกี้มีอะไรลอยเข้ามาในจอไม่รู้ครับ เราเล่นไปแล้วอันเนี้ย ต้องมาทางนี้แหละครับ มีม่านประเพณีให้กูแหวกด้วย มีประตูตรงนี้ครับ เปิดแล้วดูเหมือนจะ อ้าว ซ่อนได้ มีม่านให้ซ่อนนะครับ เหมือนซ่อนหลังม่านอย่างเงี้ยเหรอ เหมือนกัน อันนี้ก็ไว้ซ่อน โอเค ม่านเอาไว้ซ่อนนะครับ สำหรับ chapter สาม น่าจะต้องตามสายไฟพวกนี้ไปว่ะผมว่า ตรงนี้ไม่มีกระแสไฟครับ หรือเปล่า ไอ้เหี้ยตุ๊กตาที่พื้น เหมือนมีปาร์ตี้กันนะตรงนั้นน่ะ คุยยัดโด เอกสารอะไรไม่รู้ นี่น่าจะเป็นห้องทำงานนะครับ แล้ว ตุ๊กตาตัวนี้มาอยู่บนโต๊ะครับ
Day and night I toil because my girls are sweeter than sleep.
ทั้งกลางวัน ทั้งกลางคืน
Angels of my own creation, whatever they need, I shall devise.
ลูกของฉันร้องตลอดเลย เฮ้ยเดี๋ยวนะ เดี๋ยวเดี๋ยวขออ่านใหม่ก่อนนะครับ มันมีการพูดถึงหญิงสาวเด็กผู้หญิง คำพูดมันมีความหมายประมาณว่า ฉันเหน็ดเหนื่อยทั้งวันทั้งคืน เพราะว่า my angel นะครับ ไม่ยอมนอน my angel นี่หมายถึงพวก พวกเนี้ย ตุ๊กตานี่หรือเปล่าครับ ซึ่งเป็นสิ่งที่เขาสร้างขึ้นมาเองด้วยนะครับ ไม่ยอมนอน ฉันก็เลยต้องเหน็ดเหนื่อยทั้งวันทั้งคืนเหรอ คืออะไรอ่ะ ตุ๊กตามีชีวิตเหรอ แปลว่าบอชอาจจะเป็นคนสร้าง ไปไม่ได้ด้วย เพราะตรงนั้นมีตุ๊กตามากมายเลยครับ เผลอๆไอ้นี่อาจจะเป็นคนสร้างตุ๊กตาพวกนี้ขึ้นมาก็ได้นะ เฮ้ย เฮ้ย มีคนนั่งอยู่เมื่อกี้ครับ โอ้ตกใจแรง อะไรอ่ะ นี่คือให้ซ่อนหรืออะไร เราให้ไปทางไหนอ่ะมัน ก้มไหม ไปไม่ได้ครับ ก้มก็ไปไม่ได้ครับ อ๋อ สับคัทเอาท์ก่อน โอเค ถ้าสับแล้วจะเปิดอันนี้ได้ไหม ไม่ได้ครับ ฉันจะต้องไปที่นั่นเนี่ย เสียงเหี้ยอะไรวะ เนี่ย ตุ๊กตาเต็มเลยครับ ดูเหมือนว่าบ้านจะมีปฏิกิริยาตอบรับแล้วครับ ต้องเคาะให้น้อยลงแล้วครับ น่าจะมีละวิญญาณ เอ้ย ต้องหาสวิตช์ อะไรอ่ะ เก้าอี้ครับ
Autonomous Locomotion Experiment eight has failed. The adjustments I made were not enough.
ดูเหมือนการทดลอง ครั้งที่แปดจะ ล้มเหลวนะครับ
Regrettably, for now, they will have to use these chairs. There must be a more elegant answer.
Autonomous Locomotion มันคือการเคลื่อนที่อัตโนมัตินะครับ การเคลื่อนที่แบบอิสระ มันบอกว่าการทดลองนี้ล้มเหลวเป็นครั้งที่แปดแล้ว ดูเหมือนฉันจะต้องปรับแต่งอะไรบางอย่าง เดี๋ยวเราจะกลับมาลองกันใหม่ อะไรเคลื่อนที่อัตโนมัติเหรอ มึงกำลังทำให้ตัวอะไรเคลื่อนที่ได้เหรอ หรือยังไงครับ ตุ๊กตาพวกนั้นหรือเปล่าครับ เฮ้ย
Quit stalling. Fix the damn door or we'll kick it down. What's in that basement, Mister Bosch?
Officer เหรอครับ เสียงเหมือนเจ้าหน้าที่ตำรวจมาที่นี่ครับ แล้วบอกว่า ซ่อมประตูนั่นซะ เราจะลงไปดูกันว่าข้างล่างมันมีอะไรกันแน่ เหมือนมีตำรวจมาบุกบ้านนะครับ ห้องนี้คุ้นๆนะ ห้องที่มีเตาไฟอันเนี้ย ล็อก หีบ คุ้นมากเลยครับ ผมว่ามันเป็น location เดียวกันแต่มีการปรับแต่งแล้วอะไอห้องใต้ดินที่ที่ตอนเราเล่นเป็นเบ็ตตี้ โอ้ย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  ห้องนี้เปิดได้ ห้องนี้ก็เปิดได้ อันนี้น่าจะเป็น โอเค ข้างบันไดอีกฝั่งหนึ่ง งั้นผมคงต้องไปทางซ้าย อะไรอ่ะ นั่นนะครับ เราต้องไปหาของตรงนั้น น่าจะอยู่ห้องนู้นน่ะ แต่ว่าตรงนี้มีเรื่อง ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
fifteenth, eighteen ninety-two. I feel as though prying eyes have followed me here. Strange noises, unknown voices. Alas, our new sanctuary appears vulnerable. They cannot flee again. Their bodies could not handle such an uprooting.
เสียงนี้บอกว่าวันที่ สิบห้า พฤศจิกายนฉันรู้สึกว่ามีดวงตาบางอย่างจดจ้องมาที่ฉันและตามฉันมาที่ห้องนี้มีเสียงประหลาดที่ฉันไม่รู้จัก แล้วก็บอกว่าสงสัยบ้านหลังใหม่ของเราเนี่ยจะไม่ปลอดภัยต่อไปแล้ว แต่ว่าเราไม่สามารถจะย้ายพวกเขาได้แล้วนะพวกเขานะครับไม่สามารถจะขนย้ายไปที่อื่นได้แล้วหรือเคลื่อนที่ไปอีกได้แล้วต้องทำอะไรสักอย่างครับคือ ผมกำลังสงสัยว่าหนึ่งคือบ้านหลังนี้มีผีอยู่แล้วถูกไหมครับมีอะไรบางอย่างที่มันแบบคอยจดจ้องคนที่มาอาศัยอยู่ที่นี่ทำให้เขาหลอนสองไอ้ด็อกเตอร์คนนี้ มันขนอะไรมาสักอย่างซึ่งเป็นของทดลองของมันซึ่งผมคาดว่าเป็นตุ๊กตาทั้งหลายนะครับมันต้องการทำให้มีชีวิตหรือเปล่า แล้วก็บอกว่าพวกเขาไม่สามารถจะขนย้ายมันได้แล้วด้วยนะครับ ห้องนี้แหละ อีเหี้ยตุ๊กตา
To imagine them confined like they were caged, my heart cries out. I am their liberator. I feel no guilt. But they are not happy here yet. I will see to it that they want for nothing.
มันพูดถึงตุ๊กตาแน่ๆเลยครับ มันบอกว่าลองจินตนาการดูสิว่าพวกเขาถูก
They were caged,
ขังอยู่ที่นี่
my heart cries out.
หัวใจของฉันมัน แตก สลายร้องไห้ออกมาเลย
I am their liberator. I feel no guilt.
ฉันไม่เคยรู้สึกผิด
But they are not happy here yet.
แต่พวกเขายังไม่มีความสุขที่นี่ดีนัก
I will see to it that they want for nothing.
ฉันต้องทำให้มั่นใจว่าพวกเขาไม่ต้องการอะไรเพิ่มเติมอีก พวกเขายังไม่มีความสุขดีนะครับ ตุ๊กตาเหล่านี้ อะไรอ่ะ ตามหาอะไรอยู่เหรอ ตุ๊กตาพวกนี้แม่งก็อย่างหลอนเลย ไปห้องต่อไปครับ อ้าวเหี้ย โอ้ยห้องเต็มเลยครับ อันนี้เป็นห้องน้ำ มีกระจงกระจกอะไรว่าไป ส่วนทางนี้เป็น โอ้ยยาวยาวเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวมา อะไรอะ Friendly Eye App อันนี้ใช้มือถือกดดูได้นะครับ ดูซิว่ามันเขียนว่าอะไร
Connecting to a live community user.
ประตูปิดเองแล้วอ่ะ
You again, huh?
คุณอีกแล้ว เหรอ
Good, because this is way more interesting than texting with
อืม
no one. What weirdness you got for me this time?
ดูซิว่าเธอเอาอะไรแปลกๆมาให้ฉันดูอีก
This place keeps getting freakier and freakier.
ดูเหมือนที่นี่จะน่า กลัวขึ้นเรื่อยๆอ่ะ
Okay, this is done on a child's chalkboard in really shaky, faint handwriting. Looks like a kid's attempt at making a list. It says, I miss Beatrice, I miss Carol, I miss Gertie, I miss Mister Nash, of course, Mommy. That's it. There are two sad faces in the corner.
อื ม
I'll be here all day.
คือเราติดต่อให้คนในชุมชน คือเป็นแบบช่วยเหลือคนตาบอดนะครับ เขาดูให้ว่ารูปนี้คืออะไร เขาบอกว่าเป็นรูปของเด็กหน้าเศร้าๆสองคนอยู่ที่มุมภาพ แล้วก็มีเขียนว่าฉันคิดถึงคนนั้น ฉันคิดถึงคนนี้ ฉันคิดถึงคุณแม่ เป็นลายมือของเด็กเขียนยากๆนะครับ เราไม่รู้ว่าใครมาเขียนเอาไว้ คนหรือเปล่าหรือตุ๊กตา นั่นไง สวิตช์ พยายามเคาะให้น้อยๆไว้ครับ
November twenty-first, eighteen ninety-two.
ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนหนึ่งแปดเก้าสอง
I've tried everything to satisfy them. I give them friends, I give them hope. But they are afraid. I must now give them security. So I've repurposed some of my creations.
หมายความว่าลำดับกันใหม่ เฟลิเชีย เบ็ตตี้ แล้วบอชเนี่ย มันน่าจะย้อนเวลาถอยหลังไปเรื่อยๆไปถึงต้นตอของเรื่องนี้นะครับ ซึ่งอันเนี้ยบันทึกไว้ว่า
November twenty-first, eighteen ninety-two.
ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน หนึ่งแปดเก้าสอง
I've tried everything to satisfy them.
ฉันทำทุกอย่างแล้ว เพื่อทำให้พวกเขา พอใจ
I give them friends, I give them hope.
ฉัน หาเพื่อนให้เขา ฉันให้ความหวังพวกเขา
But they are afraid.
แต่พวกเขาดูหวาดกลัวฉัน
I must now give them security.
สงสัยตอนนี้ฉันต้องแบบเพิ่ม security คือรักษาความปลอดภัยให้เขาแล้ว
So I've repurposed some of my creations.
ฉันก็เลยเหมือนเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างในสิ่งที่ฉันสร้างขึ้นมา แก้ไขอะไรบางอย่างในงานประดิษฐ์ของฉัน เซฟแล้วครับ ผมมาสับสวิตช์อุ้ยเหี้ยอะไรเนี่ยโอ้ยอะไรวะเนี่ย ไวโอลินครับ
He says learning an instrument would be good for me since...
เสียงเด็กผู้หญิงครับ
Maybe he's right.
เขาบอกว่าการเรียนเครื่องดนตรีหรือ ดนตรีเนี่ยจะทำให้ฉันดีขึ้นบางทีอาจจะพูดถูกก็ได้นะ
Maybe I should practice.
ฉันน่าจะลองฝึกดู เสียงเด็กผู้หญิงนะครับ อุ้ยอ่า Euphonia Power คืออะไรอ่ะ ปิดเหรอ เปิดไปดิ เออทีก็หลอนไปนะ แล้วมันมีไอ้เชี่ยทางนี้ตอนแรกไม่เห็นนะครับ sound effect จังไรมาก ห้องนี้ล็อก ตรงนี้มีน้ำหยด อ๋อเป็นอ่างล้างจานครับ ผมจะลองขึ้นบันไดไปชั้นสองดูนะครับว่า มีอะไรรออยู่ด้านบน เหมือนเป็นโรงอาหารนะตรงเนี้ย อีเหี้ยเพลงแม่ง เหมือนห้องครัว ไม่เคาะก็ไม่ได้ครับ ต้องเคาะครับ เพลงมันก็ขาดขาดหายหายแบบแปลกๆ What ให้กูขึ้นมาทำไมนะ ไปไปไปลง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  ผมกำลังจะรีบวิ่งไปทางนู้นนะครับ ตามสายไฟไปอ่ะ โอ้
One sugar cube or two.
เอาน้ำตาลหนึ่งหรือสองก้อนดีคะ
The other girls won't let you stay either.
ถ้าคุณไม่รีบไป
Awesome. Other girls.
ตุ๊กตาตัวอื่นก็จะไม่ให้คุณอยู่ที่นี่เหมือนกันนะ
Let's have a sleepover and talk about boys.
แต่ว่าที่นี่มีตุ๊กตาหลายตัวครับ แล้วไม่อยาก อีแม่งหันตามกูด้วย อีตัวสองตัวที่นั่งตรงนี้ก็หายไปแล้วด้วย ควรจะรีบไปเนาะ ออกทางไหนวะเยโด ไอ้เหี้ยโอ้ย อะไรวะเนี่ย รางรถทรงรางรถ หยิบขึ้นมาครับ
We're going to need to take a look around, Mister Bosch.
ตาตำรวจครับ เอาล่ะคุณบอสเราจะเดินดู
I don't understand. What is this about?
ทั่วๆนะ ผมไม่เข้าใจว่าคุณ ต้องการอะไรอ่ะ
Warrant to search the premises, Mister Bosch. Now step aside.
นี่เป็นหมายค้น หลบไปซะคุณบอช มีตำรวจมาที่นี่ครับ มาทำไมอ่ะบอชทำอะไรไม่ดีหรือเปล่าครับ ห้องล็อก เปิดไฟเปิดอะไรได้ไหมวะแม่ง เรากำลังจะได้รู้ต้นตอของบ้านหลังนี้นะครับว่าแม่งเกิดอะไรขึ้นกันแน่ แม่งมีการทดลองแปลกๆอุ้ยเช็ด ไอ้เหี้ยกูหลบตรงไหนได้วะเนี่ย ปิดประตูครับ แดงแป๊ดเลยอ่ะไม่มีที่ซ่อนด้วยอ่ะ ไปแล้วปะ
Surprise!
อะไร ผมต้องไปทางนู้น
I've got something for you.
อีเหี้ยเอ้ย ไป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 วิ่งวิ่งไป ทางนู้น ห้องนี้ครับ โอเค ไปไงวะ อืม แม่จ๋า แม่จ๋า เปิดให้มันเหรอ เปิดไม่ได้อ่ะ เดี๋ยวเราต้องไปเปิดจากข้างในครับ มามิมามิ
บอกฟ้าช่วยส่งใครให้มารัก ให้เขาเข้ามาเปลี่ยนแปลงทุกอย่างที่มีให้สดใส อยากขอแค่สักคนได้ไหม ก็มันเหงาเกินไป หัวใจอยู่